ญาติโยมทุกท่านตอนนี้อาตมาก็กำลังเดินทางมาที่บ้านผู้ประสบภัยไฟไหม้ นะซึ่ง เมื่อวานนี้ก็ได้มาดูแล้วหนึ่งรอบนะแล้วก็มาถามความต้องการ นะวันนี้อาตมาก็เดินทางมากับทีมงานนะเพื่อที่จะนำสิ่งของต่างๆมาช่วยเหลือ นั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปที่บ้านผู้ประสบภัยกัน นี่ก็เป็นหนทางโอ้โหซึ่งก็ เป็นหนทางเล็กๆแล้วก็ เป็นทางขรุขระทางก็ไม่ดี นะโอ้ลำบาก นะเอาทางเข้าไปนะค่อนข้างลำบาก เอ่อตอนนี้ก็ เดินทางมาที่บ้านผู้ประสบภัยนะไฟไหม้ อ่าซึ่งเมื่อวานนี้อาตมาก็เดินทางมาดูรอบหนึ่งแล้ว นั้นตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของบ้าน
ครับผมอำนาจกีดิตครับ
ครับครับอ่าอันนี้โยมเป็นเจ้าของบ้านนะ
ครับผม
อ๋อแล้ว ตอนที่ไหม้นี่ ใครอยู่บ้าง
ผมอยู่คนเดียวครับ
อ๋อโยมอยู่คนเดียว
ครับผม
แล้วปกติเนี่ยบ้านนี้มีกี่คน
ห้าคนครับ
ห้าคนมีใครบ้าง
มีลูกคนโตแล้วก็แฟนครับผม
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโยมใช่ไหม
ครับผมแล้ว
อ่า
ลูก
ลูกลูก
ลูกชาย
ลูกชายกี่คน
ลูกชายคนเดียวครับ
ลูกชายคนเดียว
ครับ ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
แล้วก็ลูกชายอีกคนหนึ่ง
ลูกก็คือโยมมีลูกชายสองคน
ครับผม
อ่าประจำประจำมีลูกสะใภ้หนึ่งคน
และเก้าคนหลาน
แล้วก็มีหลานก็คือห้าคนที่อยู่ในที่บ้านเนี้ยนะ
ครับผม ครับครับผม ครับผม
อ๋อห้าคนแล้วตอนที่ไหม้เนี่ยโยมอยู่คนเดียว
ครับผม
แล้ว
นอนหลับอยู่ครับ
นอนหลับอยู่นะ
ครับผม
หลับตอนนั้นประมาณกี่โมง
ประมาณ ร่วมๆทุ่มผมก็นอนแล้วครับ
อ๋อตอน
หลับหลับแล้ว
อ๋อยังหัวค่ำอยู่นะ
ฟะ ครับ มืดพอดีมืดหน่อยๆครับ
เออหัวค่ำอยู่นะ
ครับผม
หลับไปแล้วแล้วเป็นไงพอรู้สึกแล้วเป็นไง
ละอองไฟมันเข้าแขนผมครับเนี่ยล่นลงมาจากหลังคาครับ เนี่ย
อ๋อคือไฟหล่นลง
ไฟมันล่นลงมาที่ตื้นครับ
อ๋อลงมาที่นี่นะเนี่ยแผ่เนี่ยนะ
ครับผม ครับผม
อ๋อแล้วก็ก็เลยตื่น
ตื่นครับ ตื่นแล้วก็วิ่งลงหลังบ้าน
ตื่นไหม
ลงลงได้ที่เดียว
ตื่นแล้วเห็นไหม ตื่น
เห็นเฉพาะฟันไฟกับ ความแรงของไฟแล้วครับ
อ๋อคือแต่ยังไม่เห็นไฟแต่เห็นฟันมัน
ฟันแรงแล้วก็ได้ยินเสียงดังหมดแล้วข้างบนลุกขึ้นแล้วครับ
อ๋อแล้วก็เลยทำไง
วิ่งลงมาเอาน้ำฉีดมันไม่มีความแรงน้ำเลยไม่ถึง
อืม
แล้วสักแป๊บก็จะแรงขึ้นเรื่อยครับแรงขึ้นอีกเท่าตัวขึ้นสูงครับ ขึ้นสูงเป็นเป็นวาแล้วดังแล้วตอนนี้ครับ
อืม อืมก็
แรงเลยครับ
แล้วก็เราได้ติดต่อ
ไม่
เทศบาลอะไรไหมดับเพลิง
ไม่มีเลยครับมีแต่คนนู้นเขาติดต่อให้ครับดับเพลิง
อ่า
พี่หนิงคนข้างๆบ้านเขามาดูกัน
อ่า แล้วก็ติดต่อให้
ครับผม
แล้วดับเพลิงมาทันไหม
มาไม่ทันเลยครับ
เพราะอะไร
เขาลงไม่ได้ครับเขาต้องจอดลงเบียร์ทางมันวิ่งตรงนี้ไม่ได้เพราะมันใหญ่ครับดับเพลิงจะใหญ่
อ๋อ คือรถ ทางที่เข้ามาเนี่ยมันเล็ก
เล็กครับเล็กมัน
ถูกไหม ก็คือรถดับเพลิงเนี่ยเข้ามาไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ก็คือก็ไหม้หมดเลย
หมดเลยครับ
หมดเลยแล้วเก็บของอะไรทันไหม
ไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวครับ มีเสื้อกับกางเกง
ก็คือชุดหมายถึงว่าชุดที่อยู่ที่เราอยู่นะคือแค่นั้นเอง
ครับทุกที่ที่ใส่กันไว้
อาศัยไว้นอกนั้นหมดเลย
ทุกอย่างเลยครับไม่มีอะไรเก็บแม้แต่อย่างเดียวเลยครับ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรทุก
ทุกทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างหมดเลย
ครับ
ไม้หมดเลยนี่อ๋อไม่คือทำอะไรไม่ทันเลย
ไม่ทันเลยครับ
อ๋อ
ได้แต่มองเฉยๆและแล้วก็ร้องไห้แค่นั้นครับ
นี่ก็เป็นสภาพ อ๋อก็ก็ เป็นไงรู้สึกเสียใจนะ
เยอะครับ
ฮะ อืมไหม้หมดเลย
นี่เฉพาะห้องน้ำนั่นดับเพลิงมาทันที่อยู่ครับไม่งั้นจะห้องน้ำก็จะระเบิดหมดเนี่ยมันต้องร้อนความร้อนอ่ะ
อ๋อ อ๋อห้องน้ำนั่นยังทันอยู่นะ
นี่นะคันทางเดินไม้ตรงนั้นหน่อยที่อาบน้ำกันอ่ะ
เออเห็นไหม้อยู่นะ
ที่ตัก ครับผมนั่นแหละดับเพลิงพ่นตรงนั้นทันที่เดียว
อ๋อ แล้วแล้ว แล้วเดิมเนี่ยบ้านหลังเนี้ยมันเป็นวัสดุอะไร
ไม้หมดครับ
ไม้หมดเลย
ไม้สังกะสี
อ๋อ
เสาปูนอย่างเดียวข้างล่างข้างบนเป็นไม้และข้างบนเป็นสังกะสีไม้หมดไม้หมดครับ
สังกะสี คือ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 หลังคาเป็นสังกะสี
สังกะสีหมดครับ
อืมหลังคาเป็นสังกะสี
สังกะสีธรรมดาครับ
ฝาเป็นแผ่นเรียบเงี้ยเหรออย่างเงี้ยใช่ไหม
เนี่ยจะมีเนี่ยที่ที่ดังเป้งเป้งเป้งคือนี้ครับฝาฝาฝาเนี่ย
อ๋อนี่ แล้ว ฝาฝานี่จะเป็นแผ่นเรียบ
เนี่ยครับเนี่ยมันจะเป็นแค่สองล็อกแค่นั้นที่รอบบ้านนอกนั้นเป็นสังกะสีฝาสีสังกะสีเหมือนกัน
อ๋อฝาก็สังกะสีด้วย
สังกะสีฝาแทบนู้นครับล็อกนู้นล็อกนู้น
รู้แล้วรู้แล้ว หมายถึงว่ามีสังมีสังกะสีบ้างมี
มีมั่งครับมีแทบในครัวครับ
มี อ๋อ นี่
ในฝาอย่างนี้จะมีแค่ล็อกนั้นเห็นในข่าวครับวนนั่นวนนะแค่นั้นครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
แล้วนอกนั้นเป็นสังกะสีหมดครับ
อ๋อเป็นสังกะสีหมดเลยนะ
ครับผม
อ๋อ แล้วโยมทำอาชีพอะไรกันนะ
ก็รับจ้างทั่วไปดูนาให้นายกหน่อยหนึ่งครับดูนานิดๆหน่อยๆสูบน้ำให้เขา
อ๋อรับจ้าง
รับจ้างครับผม
แล้วลูกคนโต
ลูกคนโตทำโรงเบียร์ครับ
ทำงานโรงเบียร์ลูกคนเล็ก
ลูกคนเล็กเพิ่งได้ทำมาวันก่อนเองครับวันอาทิตย์เพิ่งวันแรกเลยเนี่ยวันก่อนไฟไหม้ครับ
อ๋อคือก่อน คือ คือก่อนหน้านั้นก็ไม่ทำงาน
ไม่ได้ทำครับ
อ๋อแล้วลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้ก็ทำโรงเบียร์ครับ
ทำโรงเรียนด้วยกันนะอ๋อแล้วภรรยาก็แยกกัน
ครับ แยกกันหลายปีครับสิบกว่าปีเลยครับ
อ๋อหลายปีตอนนี้ เราเมื่อเมื่อไฟไหม้แล้วไปอยู่ไหนอะ
นอนบ้านพี่ชายครับ บ้านบ้านพี่ชายคนอยู่นู้นเลยไปหน่อยเลยสองหลัง
อ๋อย้าย อืมก็คือ
ไปอาศัยก็นอน
นู่นนะนะ
ไปอีกครับเลยไปอีก
โอ้ไกลนู่นเลยนะ
สองหลังเลยไปสองหลังบ้านเขาก็แย่เหมือนกันบ้านเขาก็สภาพไม่ดี
เดี๋ยว
เอ็นด้วยครับ
ฮะ
ครับผม
บ้านบ้านเขาเป็นไงนะ
เสาเขาจะโอ้โหอยากให้ หลวงพ่อไปดูบ้านเขามันเดินแล้วก็กระเทือนไม้เมื่อเขาคาดโคลนมาเลยครับโบกมากิน
อ๋อ อ๋อบ้านเขาก็จะแย่อยู่แล้ว
แย่ครับ
ที่โยมไปอาศัยเนี่ยนะ
ผม ผมเกรงใจครับเดินก็สั่น ไม่มีที่นอนเขาไม่ให้นอนนี่ไม่ให้ผมมานอนนี่ไง
อืม
เพราะไม่มีอะไรให้ดูเขาว่าอย่างงี้ ผมก็ไม่รู้จะทำไง
ก็มาโยมจะมาดูอะไรมันก็ไม่มีอะไรจะดู
นั่นแหละพี่ชายบอกไม่ต้องไปนอนนู่นเลยไปนอนนี่ บ้านไม่ดีก็นอนกันไป ครับ
อืม หมดเลยนะ
จะให้ผมรื้ออะไรผมยังรื้อไม่ได้ครับเดี๋ยวเขายังเขายังมาอีกคนเนี่ยตำรวจ
อ๋อเราตำรวจมาพิสูจน์
กลัวหาว่าเราเปิดเอาอะไรอย่างเงี้ย ในนี้มันมีหมดทุกอย่างมันร่นในนี้หมดเลย
อืม
ผมเอาอะไรออกไม่ได้ กระลอกกระเลิกหมดเลยนั่นสามกงกระลอกซอกกระลอกสามตัว
ฮะ ตายหมดเลย
ลูกสะใภ้ลูกเขามานี่ด้วยลูกเขานอนนี่ด้วยตอนนั้นนะครับลูกสาวมีลูกสาวไง
อ่า
ลูกสาวก็มาปีใหม่ครับเขามีเต็นท์นอนข้างล่างน่ะตรงนั้นน่ะ เขามาสองตัว
อืมตายตายเลย
กระลอกหมดไม่เหลืออะไรเลยครับ
อืม
เพราะผมหยิบอะไรไม่ได้เลยมันร้อนเข้าไม่ได้เลยครับ
อืม
ความร้อนรถรถหมดรถจอดตรงนี้ยังหมดความร้อนมันเยอะครับ
อ้าวก็ วันนี้อาตมาก็มา ดูนะ
ครับผม
มาเยี่ยมมาเยือนแล้วก็
ครับ
อาจจะมีสิ่งของมาช่วยเหลือเบื้องต้น
ผมขอบคุณมากครับ
อ่าให้โยมได้ดำรงชีวิตไปอยู่นะ
ครับผม
อ่าไปเดี๋ยวไปดูของที่เตรียมมา
ครับผม
อ่าอันนี้ก็ เมื่อวานที่ที่โยมมาก็อยากได้เครื่องครัวนะ
ครับผม ครับผม
อ่าอยากอยากได้เครื่องครัวใช่ไหม
ครับผม
อ่าอยากได้เครื่องครัวอันนี้ก็เป็นเตาแก๊สนะอ่าปิกนิก
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าปิกนิกแล้วก็จะมีกระทะ
ครับผม
นี่มีกระทะด้วยนะเอาไว้ปรุงอาหารมีหม้อ
ครับผม
มีจาน มีช้อน
ครับผม ครับ
นะมีตะหลิวนะอ่าอันนี้คือเป็นเครื่องครัวใช่ไหม
ครับผม ครับผม
อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวสาร อ่ามีนมมีมาม่านะ
ครับผม
มีมาม่าสองลังมีน้ำดื่มนะมีแบรนด์มีนมนะ
ครับ ครับ
ก็ เอามาให้โยมนะได้เอาไว้ใช้นะ
ครับผม ครับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวนี่โยมทักมานี่ อ่าเดี๋ยวขอตังค์ให้โยมก็ได้ เอาให้เขาห้าพัน เดี๋ยว ช่วยไว้ห้าพัน
ครับผม
อ่า นะก็ ช่วยไว้ห้าพันบาทนะ
ครับผม
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับก็เอาไว้ ใช้ร่วงตอนนี้ก่อนนะ
ครับผม
อ่า โอเค